สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่าก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยเนาะก่อนอ่าจะไปรับชมนะครับนะเน้นย้ำเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับพี่อ่าวันนี้นะครับจะเป็นชุดอ่าสมเด็จจารอัคระนะครับนะอ่าวันนี้ก็หาได้มา ยี่สิบ องค์นะพี่น้องยี่สิบอ่ายี่สิบสอง องค์นะ ก็ อี พี นี้นะครับพิเศษให้เลยนะพี่นะองค์ละสี่ร้อยบาทเลยนะครับนะองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ อ่ะไม่เสียเวลานะครับ อ่ารายการที่หนึ่งครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์อ่า เจ ดี นะครับเนาะ อ่าเป็นพิมพ์ เจ ดี นะครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อสวยๆแบบนี้เลยครับอ่าด้านหลังครับปวล เจ ดี นะครับวัดระฆังนะครับอ่านี่ครับก็จะเป็นจานพระกิ่งยุคต้นนะครับเนาะ นะครับโอ้โหเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะมีจานอักขระด้วยนะครับพี่อ่ามีจานอักขระนะครับ นี่ครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้รายการที่หนึ่งนะครับนะเป็นพิมพ์ เจ ดี วัดระฆังเนาะ โอ้โหมวลสารชัดเจนแบบนี้หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่าปวล เจ ดี ครับวัดระฆังนะครับ อ่าองค์นี้ครับแม่เหล็กก็อ่าแม่เหล็กดูติดนะครับนะแม่เหล็กดูติดนะครับรายการที่หนึ่งครับ อ่าต้องบอกไว้ก่อนเนาะเพราะว่าราคาตอนนี้นะครับนะก็คืออ่าผม ได้ไปเหมาเนาะคือถ้าอันไหนผมแบบเหมามาได้เยอะๆอย่างเงี้ยเนาะผมก็สามารถอ่าปรับราคาลงได้นะพี่นะแต่ถ้าเกิดแบบอันไหนผมใช้ทุนสูงก็ต้องตามเนื้อผ้าตามราคาเนาะก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับนะอ่าองค์นี้ครับรายการที่สองครับเป็นพิมพ์ฐานแซมครับโอ้โหนี่ครับสวยๆเลยครับ อ่าปวรฐานแซมนะครับวัดระฆังนะครับอ่า นะลงกล้องครับอ่าเนื้อแตกลายงาครับมวลสารพระซุ้มกอชัดเจนนะครับเนาะอ่ามีจานอักขระนะครับพี่อ่ามีจานอักขระนะครับนะ อ่าชอบถูกใจพิมพ์กันเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับ อี พี นี้ก็พิเศษให้เลยนะพี่น้องเพราะว่าอ่าได้มาก็เยอะอยู่นะยี่สิบองค์เนาะ ชุดแบบนี้นะแล้วก็ยังมีอีกนะครับนะที่ยังไม่ได้ลงเนาะ อ่ะรายการที่สองครับแม่เหล็กดูดติดครับอ่านี่ครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะครับอ่า ด้านหลังครับพี่มีอันนี้ครับจานนะครับอ่าปวลวิจิตรนฤมลนะครับนะอ่าปวลวิจิตรนฤมลเนาะ อ่า นี่ครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อยุบเนื้อย่นแบบนี้เลยนะครับนะ อ่าเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอ่าแบบนี้ก็เคยมีมานะพี่นะแบบอ่าสมเด็จมีจานอักขระเนาะก็มีพี่ๆ เอฟ ซี ครับมาปิดกันไปเยอะพอสมควรเลยนะครับนะจนหมดเลยนะครับนี่ก็มีมานะครับนะ อ่าเป็นที่นิยมของ เอฟ ซี เราอยู่แล้วนะครับนะเนื้ออ่าเนื้อแบบนี้เนาะแล้วก็มีจานอักขระนะครับ นี่ครับอ่าองค์นี้องค์ที่สามนะครับนะอันนี้จะเป็นนฤมลนะครับเนาะ อ่ารายการที่สามครับแม่เหล็กดูดติดนะครับอ่าอันนี้จะดูดแม่เหล็กให้ดูด้วยนะครับอ่ารายการที่สามครับ ต่อไปครับรายการที่สี่ครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีโยนะครับนะหรือเจดีเล็กนะครับเนาะนี่จะโยเหมือนจะโยไปทางองค์ขวาขวามือพระเล็กน้อยนะครับ อ่าด้านหลังครับพี่เจดีวัดระฆังนะครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยครับเหมือนจะแตกลายสังคโลกด้วยนะครับเนาะ ตรงนี้ครับมีตุ้มกลางเกตตรงกลางด้วยนะครับนะตุ้มกลมๆตรงกลางเกตตรงกลางเลยเนาะ อ่าเนื้อแตกลายสังคโลกครับมีจานอักขระสวยชัดเจนแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่คือปลุกเสกอีกทีนึงนะพี่นะอ่าปลุกเสกอีกทีนึงแล้วก็จานอักขระลงไปนะครับโอ้โห อ่าสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับเนาะหลังจะเป็นหลังเรียบแตกลายสังคโลกครับโอ้โหอ่ะ รายการที่สี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ห้าครับ อ่าองค์นี้ครับอีกหนึ่งองค์ครับอ่าเจดีเล็กเจดีโยครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยครับหลังเรียบนะครับเจดีวัดระฆังนะครับโอ้โห อ่าไม่ธรรมดาเลยเนาะ อ่านี่ครับ ตรงนี้ก็มีตุ้มกลมๆตรงกลางเกตด้วยนะครับอ่ามีตุ้มกลมๆตรงกลางเกตนะครับ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยครับ อ่านี่ครับขอบตัดมีรอยครูดแบบนี้เลยนะครับนะ อ่าหากดูไม่ทันยังไงนะครับทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับอ่า นี่ครับองค์นี้รายการที่ห้านะครับนะรายการที่ห้าครับ อ่าองค์นี้ครับแม่เหล็กดูดติดครับปึ๊บอ่าต่อไปครับรายการที่หกครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานมีเส้นรองนั่งด้วยครับเนื้อแก่ตังอิ้วนึกนุ่มชัดเจนนะครับด้านหลังครับพี่เอ่อบวรวิจารณ์เจรไนนะครับอ่า องค์นี้จะค่อนข้างเข้มตังอิ้วหน่อยเนาะโอ้โหสวยมากเลยนะครับเนี่ย อ่านี่ครับมีเส้นสีธนะเส้นรองนั่งแบบนี้เลยนะครับนะมีเส้นรองนั่งแบบนี้เลยเนาะ อ่าชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าด้านหลังครับ อ่านี่ครับมีจานเหมือนกันนะครับพี่แต่นี้จะเข้มตังอิ้วเนาะนี่ อ่าองค์นี้ครับรายการที่หกนะครับนะรายการที่หกครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดครับ อ่าองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนื้อแตกลายงานะครับเนาะ อ่าด้านหลังเป็นจานวิจิตรอ่านฤมลเนาะปวลวิจิตรนฤมลนะครับ อ่า อนุญาตลงกล้องให้ดูกันเลยครับโอ้โหเนื้อแตกลายงานะครับพระพักตร์กรมปฐมประตูมีค่าแป้งเนาะองค์นี้มีค่าแป้งนะครับ นี่ครับมีแร่ทองด้วยอ่าขออภัยครับแร่เหล็กนะครับนะแหมติดปากนะครับเนาะมีแร่เหล็กด้วยนะครับองค์นี้ครับอ่าเดี๋ยวต้องลองเช็คแม่เหล็กดูนะครับ อ่ามวลสารซุ้มกอชัดเจนนะครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเลยนะครับนะองค์นี้จะเป็นหลังเรียบเนาะมีร่องรอยการแตกลายอยู่นะครับเนื้อค่อนข้างออกไปทางโซนหนึกแกร่งเลยเนาะ อ่าองค์นี้ครับวิจิตรนฤมลครับรายการที่เจ็ดครับแม่เหล็กดูติดครับอ่า ต่อไปครับรายการที่แปดครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนะอ่านี่ขัดสมาธิโหสวยมากเลยหน้าตักคล้ายสากตำข้าวเลยนะครับ อ่าปวลฐานแซมวัดระฆังนะครับโอ้โหนี่ครับ มวลสารพระซุ้มกอเอยนะครับเม็ดแร่หยกเขียวเอยครับองค์นี้ครับเนื้อแตกลายงาด้วยครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยครับอ่ามีแร่เหล็กด้วยนะครับนี่เห็นไหมสีสีเงินเงินเนาะแร่เหล็กเงินเงินเนี่ยพี่ อ่า เนื้อแตกลายเส้นแซมคมชัดดีครับ ถือว่าเป็นพิมพ์คมเลยเนาะพิมพ์ค่อนข้างคมเลยนะครับองค์นี้ครับ อ่าด้านหลังครับนี่แตกลายสังคโลกอ่าด้านหลังแตกลายสังคโลกแบบนี้เลยครับ อ่ารายการที่แปดนะครับนะรายการที่แปดครับ ต่อไปครับรายการอ่าเดี๋ยวเหล็กดูดให้ดูก่อนนะครับ แม่เหล็กดูดติดครับรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี โย เจ ดี เล็กนะครับอ่า โอ้โหเนื้อสวยๆเลยครับนี่ปวล เจ ดี วัดระฆังครับโอ้โห นี่คือจานอักขระอีกทีหนึ่งนะครับนะเพื่อเพิ่มความเข้มขังนะพี่นะอ่าเพื่อเพิ่มความเข้มขังนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้จะเป็นจานของสมเด็จปวเรศวิริยาลงกรณ์นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าด้านหลังครับ อ่ามีรอยแตกลายนะครับเนาะนี่วัดระฆังนะครับ อ่ารายการที่เก้าครับ ต่อไปครับอ่าเดี๋ยวแม่เหล็กดูดก่อนเนาะ อ่าแม่เหล็กดูดติดครับอ่ารายการที่เก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอ่าเป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังครับนี่ครับปวลฐานแซมวัดระฆังครับ อ่ามีจานอักขระเนาะ ขออนุญาตลงกล้องครับอ่าเนื้อแตกลายงาครับมวลสารชัดเจนนะครับนี่เม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดขาวขุ่นๆก็จะเป็นผงวิเศษนั่นเองนะครับ อ่าเหมือนจะมีแร่เหล็กด้วยนะครับนะองค์นี้มีแร่เหล็กครับอ่านี่มีคาฟ้าขาวขึ้นแบบนี้เลย อ่าดูแล้วเก่าถึงยุคมากเลยนะครับพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยเนาะพระราคาหลักร้อยนะครับพี่พระราคาหลักร้อยนะครับนี่ก็จะเพิ่มความเข้มขลังด้วยการจานอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ ปลุกเสกอีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะรายการที่สิบครับฐานแซม ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เส้นได้ครับอ่าเป็นพิมพ์เส้นได้ครับด้านหลังครับนี่ครับปวลเส้นได้บางขุนพรหมนะครับอ่า มีรอยจานเหมือนกันนะครับ อ่าดูเนื้อหาดีกว่าครับโอ้โหดูนะครับพี่ๆพิมพ์เส้นได้นะครับอ่า นี่ครับ ชอบก็ปิดกันเข้ามาได้เลยครับโอ้โหนี่เห็นไหมเม็ด ผ้าซุ้มกอเม็ดแร่หยกเขียวหยกแดงเนาะ หลังจะเรียบนะครับนี่เส้นได้ครับ อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการอ่าลืมแม่เหล็กดูแล้ว อ่าแม่เหล็กดูติดนะครับ สิบเอ็ดนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสองครับดูดแม่เหล็กดูก่อนเลยเดี๋ยวลืมอ่าแม่เหล็กดูติดนะครับ อ่าสิบสองจะเป็นฐานแซมนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับนี่ครับปวลฐานแซมวัดระฆังนะครับผมอ่า อ่านี่ครับมีร่องรอยการแตกลายเม็ดมวลสารนะครับเม็ดแดงเม็ดแร่หยกเขียวนะครับอ่า โอ้โหเนื้อเก่าๆเลยครับขัดสมาธิสวยมากเลยนะครับพี่ นี่ครับพิมพ์คมเนาะอ่าถือว่าพิมพ์คมเลยนะครับ อ่านี่ครับด้านหลังครับ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สิบสองนะครับนะรายการที่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานเชียงแสนครับ อ่ามีรอยจานอักขระด้วยครับนี่ครับปวรวิจิตรนฤมลนะครับด้านหลังจะเป็นนฤมลเนาะ อ่า อ่าเนื้อมีความหนึกแกร่งครับ เป็นเอ่อมีหูสองข้างนะครับเส้นแซมสองเส้นเนาะ มีจานอักขระด้วยครับ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยครับนี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับ องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับเนาะอ่าต้องขออนุญาตบอกก่อนเนาะว่า อ่า ราคาก็บางทีบางคลิปผมก็จะบอกก่อนนะครับนั้นก่อนก่อนจะไปชมกันนะเพราะว่าก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะบางทีผมใช้ทุนเยอะใช้ทุนน้อยนะครับพี่ก็ ต้องมีบวกกันบ้างนะพี่นะอ่าแต่ราคาหลักร้อยแน่นอนครับอ่ะตรงนี้ครับรายการที่สิบสามนะครับอ่าต้องเข้าใจด้วยเนาะเพราะว่าผมก็ทำธุรกิจนี้มานานแล้วนะพี่นะ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับอ่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับตรงนี้เป็นฐานแซมครับอ่าปวรฐานแซมวัดระฆังนะครับเนาะ นี่ครับเนื้อสวยๆเลยครับ อ่านี่ครับมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะครับพี่ๆมีคราบฝ้าขึ้นผลึกขาวๆแบบนี้เลยนะครับนะมีคราบฝ้าขึ้นขาวๆผลึกแบบนี้เลยครับ อ่าสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับนะอ่า อ่าด้านหลังครับ รายการที่สิบสี่ครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ อ่านี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอกวีเล็กเลยเนาะ นี่ครับอกเรียวเล็กครับไหลปีกานะครับโอ้โหเก่าๆเลยอันนี้จะเป็นวิจารณ์เจรไนนะครับอ่า เนื้อค่อนข้างแก่ตังอิ้วอีกหนึ่งองค์นะครับที่เห็นได้ชัดเลยเนาะ นี่ครับขออนุญาตลงกล้องครับโอ้โหมีจานอักขระนะครับพี่อ่าองค์นี้มีจานอักขระเกตทะลุซุ้มครับโอ้โหนี่มีคราบแป้ง ฝ้าขาวขึ้นแบบนี้เลยนะครับนะคราบแป้งฝ้าขาวขึ้นแบบนี้เลยครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆแบบนี้ครับพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยครับ อ่าด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ อ่า รายการที่สิบห้านะครับนะองค์นี้รายการที่สิบห้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ อ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ด้านหลังครับเป็นอ่าบวรวิจิตรนฤมลเนาะอ่า มีจานอักขระเป็นจานอักขระอ่าพระกิ่งยุคต้นนะครับนะอ่าเป็นจานอักขระพระกิ่งยุคต้นนั่นเองนะครับ นี่ครับโอ้องค์นี้เป็นอ่ามีเส้นใต้ฐานด้วยนะครับเนี่ยอ่ามีเส้นรองนั่งด้วยเนาะโอ้มีจานอักขระเลยนะครับ จะเป็นเอ่อถ้ามีเส้นใต้ฐานนี้ก็จะเป็นเขาจะเรียกว่าพิมพ์พระประธานนะครับนะ อ่า มวลสารเด่นชัดนะครับ ผงวิเศษเอ่ยนะครับเนาะนี่ด้านหลังครับหลังจะเป็นหลังเรียบครับ อ่ารายการที่สิบหกนะครับนะรายการที่สิบหกครับ ต่อไปครับละอ่าลืมแม่เหล็กอีกแล้ว อ่าแม่เหล็กดูติดครับรายการที่สิบหกครับต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เจดีครับอ่าเนื้อนวลนวลเลยเนาะเนื้อนวลนวลเลยหลังเรียบครับอ่าเจดีวัดระฆังครับ โอ้โหดูนะครับพี่ๆอ่าเป็นพิมพ์เจดีเนาะนี่ครับพิมพ์สวยเลยนะครับเป็นพิมพ์เจดีใหญ่นะครับ อ่ามีคราบขาวนวลๆครับมีแร่เหล็กด้วยนะครับอ่าองค์นี้มีแร่เหล็กด้วยครับ นี่ครับขอบตัดโอ้โหดูร่องรอยการครูดสวยแบบนี้เลยครับ อ่าหลังเรียบเนาะ อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะครับแม่เหล็ก ดูติดครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับ อ่าวันนี้ครับเป็นพิมพ์เจดีโยครับอ่าเจดีโยเนาะนี่ด้านหลังครับเจดีวัดระฆังครับโอ้ย เนื้อเก่าๆเลยนะครับ อ่าถือว่ายังเก็บพระไว้ในสภาพดีอยู่นะครับอ่าวันนี้มีตุ้มตรงกลางเกตด้วยนะครับนะตุ้มกลมๆเนาะกลางเกต นี่ครับดูเนื้อหานะครับพี่ๆโอ้โห คุ้มแน่นอนนะครับพี่ได้พระที่เอ่อมีพุทธคุณเข้มขลังนะครับนะคือปลุกเสกอีกหนึ่งรอบนะครับนะ ปลุกเสกอีกหนึ่งรอบแล้วก็จานอักขระลงไปด้วยนะครับนะจานอักขระลงไปด้วยพุทธคุณเข้มขลังแน่นอนครับ อ่ารายการที่สิบแปดครับ อ่าแม่เหล็กก็ดูติดครับนี่ครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สิบเก้าครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมเนาะอ่าเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อันนี้ครับปวลฐานแซมครับวัดระฆังครับ อ่านี่ครับมีเม็ดแร่หยกเขียวหยกอ่าแล้วก็เม็ดพระซุ้มกอเม็ดแดงเนาะ อ่า หน้าตักสากตำข้าวอ่านี่ตามพิมพ์ตามตำราเลยอ่าหูย่านนะครับ นี่ครับขอบโอ้โหคูดคูดย่นย่นแบบนี้เลยครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับองค์นี้เป็นหลังเรียบครับ อ่ารายการที่สิบเก้านะครับนะองค์นี้รายการที่สิบเก้าครับฐานแซมนะครับ แม่เหล็กดูติดครับนี่ครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบครับ อ่าองค์นี้ครับ อ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะอ่าบางคนก็เรียกพิมพ์ลุงพุธนะครับอ่ามีจานอักขระมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ด้วยนะครับนี่ด้านหลังครับพี่เป็นวิจารณ์เจรไนครับอ่าเป็น อ่าวิจารณ์เจรไนเนาะ อ่านี่ครับเนื้อแตกลายนะครับเนื้อแตกลายงามมีคราบฝ้าขาวขึ้นเป็นผลึกนะครับ อ่าตัดกับสีพระเนาะที่ออกแก่ตังอิ้วเล็กน้อยนะครับสีน้ำตาลแบบนี้ตัดกันสวยมากนะครับ อ่านี่แล้วก็ยังมีมวลสารเม็ดแดงเม็ดเขียวเนาะอ่าถือว่าโอ้โหครบเครื่องเรื่องมวลสารเลยนะครับ อ่าด้านหลังจะเป็นหลังเรียบครับ อ่านี่ครับเจรไนเนาะ อ่ารายการที่ยี่สิบครับแม่เหล็กก็ดูติดครับนี่ครับอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะอ่าเม็ดพระซุ้มกอแดงๆขึ้นเลยนะ อ่าส่วนด้านหลังครับพี่เป็นวิจิตรนฤมลครับแล้วก็มีรอยจานเนาะ อ่านี่ครับมีนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยพระพักตร์กลมเป็นผลมะตูมเนาะ เม็ดมวลสารเป็นเม็ดเลยนะครับ อ่าใครปิดก่อนได้ก่อนเลยเนาะส่วนด้านหลังจะเป็นหลังเรียบแตกลายสังคโลกนะครับ อ่าตรงนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะนี่เป็นวิจิตรนฤมลเนาะ อ่ายี่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับอ่ารายการสุดท้ายครับอ่าเป็นพิมพ์เส้นได้ครับอ่าตรงนี้เป็นพิมพ์เส้นได้ครับ อ่านี่บวลเส้นได้บาหุ่นพรมเนาะอ่า นี่ครับอ่าองค์นี้มีแร่เหล็กด้วยนะครับ อ่ามีคราบฝ้าขาวขึ้นนวลๆเลยครับ หลังจะเป็นหลังเรียบนะครับนะอ่าตรงนี้เป็นหลังเรียบครับ อ่ารายการที่ยี่สิบสองครับแม่เหล็กดูติดครับอ่าเมื่อกี้ลืมลองยี่สิบเอ็ดให้ดู ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็ดูติดเนาะ นี่อ่า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองดูติดนะอ่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ